สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็น NUBWO NWC 560 Social PC WEBCAM for Streaming นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นผมซื้อมาในราคาประมาณ 590 บาท จะลองแกะกันเลยนะครับ โอเค ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ จะมีไมค์ในตัว และส่วนการโฟกัสนะครับ จะเป็นการหมุนที่ตัวกล้อง หมุนนะครับ แล้วก็มีตัวปิด กล้องนะครับ แล้วก็มีสาย แล้วก็จะมีสาย มีขาตั้งกล้องนะครับ โอเค ทั้งหมดจะมีประมาณ 4 ชิ้นนะครับ โอเคครับ นี่คือ ภาพจากกล้อง WEBCAM นะครับ ส่วนใหญ่ก็โอเค ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ชัดหรือมันเบลอไปนะครับ เราก็ หมุนที่หัวกล้องนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว NUBWO นะครับ ขอบคุณครับ